โอ้ยครูบาเอ้ยจะไปเฮ็ดหยังจะสิไปสมปูนให้ข่อยติออกมาออกมา ออกมาแม่ โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูมันสิไปสมปูน
ไปไป
นี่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 ปูนปูนเอาขวดเอาปูนไปมันมันสิสมมันสม
ไม่จอยเอ้ย มีแต่เด็กนักเรียนน่ะซุ่มเทคโน
เออ เบิ่งดู
สามพันหนึ่ง
ออกมาแม่ออกมา แล้วเขาไปในหานออกมา
ได้นอนอ่างยังดีดิสามพันราคาห้องพร้อม
พี่น้องเอ้ยเสียวปูนมาสม
สามชั่วโมง
เท่นี่ บักขามบักเขาไป นอนอยู่ในกระอ้างผมมัน
เด็กนักเรียนทั้งนั้น โรงเรียนเป็นมาแล้ว
จะสิสมปูนให้คอยเตี้ยเอาจัดไป
ออกแม่ออกแม่
จัดไปพี่น้องเลย
โอ้ย
เดี๋ยวก็เห็นนี่แหละเด้อ
มันขยันเนาะ
กับมันก็ขยันขยันโพด
แต่ว่ามันขยันดี
ลูกน้องพ่อใหญ่จ้อย บ่ยากครับลูกน้องพ่อใหญ่จ้อยบ่ยาก อีสานม่วนเกิ๊น คักหลาย พุ่นลูกพี่แล้ว อันนั้น ก็บุตรบอกอยู่พุ่นลูกน้องก็วนอยู่หั่นน่ะพุ่นพุ่นไปเอาปูนให้เล่าพุ่น โอเคครับ โอ้ย